แค่นี้แหละ อ่ะ ถามทั้งสองคนนิดนึงค่ะว่า อย่างพี่เนี่ยพี่เป็นคนจีน
ครับผม
แล้วคุณสองคนมีชื่อภาษาจีนไหมคะ
หวังพุ้ยเจินครับ
นี่
สามมิสเตอร์
หนูก็ไม่ได้แต่งตัวไอ้นี่ซะหน่อย
เออแต่ตัวดี
แล้วสรุป on เมื่อไหร่อ่ะ
ไอ้ยี่สิบยี่สิบแปดกุมภาครับ
สิ่งเดือนนี้เดือนกุมภามียี่สิบแปด
เราให้ด้วยความแบบถึงเวลาที่เราทำงานหาเงินได้ก็อยากจะคืนให้กับคุณพ่อคุณแม่อากงด้วยใช่
ท่านว่าไงบ้างเวลาโดน
อะไรนะครับ
ท่านว่าไงบ้างท่านปลื้มปิติ
ไม่เลยว่ะ
เอ้า
ทำไมเขานิ่งกันจังเลยว่าป้ากับแม่จะเฉยๆครับเพราะเขาเขารู้ว่าเขาจะมองว่าเป็นสิ่งที่ลูกๆทุกคนต้องทำนะคนจีนจะคิดอย่างนี้ครับแต่อากงเนี่ยยิ้มเลยยิ้มแก้มแตกเลย
เราสิ่งเองล่ะ
ของผมนี่เริ่มเริ่มจะชินแล้วครับกับกับการให้ให้ตังค์พ่อไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนหรืออะไรก็ตามแล้ว
วาเลนไทน์ก็ให้
ไม่ไม่ถึงกับวันขนาดนั้นเพียงแต่ว่าให้ไปเสร็จแล้วปุ๊บวันต่อมาก็จะมี
โอเค
เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วว่า
อืม
มีเงินฝากเข้าเท่าจำนวนที่เราให้พ่อไป
ที่เรา ก็คือเขาเก็บไว้ให้เราอยู่ดี
อืมสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะให้รูปแบบไหนเขาก็ยังหาวิธีการให้คือเรามาอยู่ดี
เขากลัวพี่เติมเกมจนหมดเปล่าก็เลยเก็บไว้ให้
ยังไงก็เติมอยู่แล้ว
โอเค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 
คอนเสิร์ตที่ผ่านมา
ครับผมอ๋อคอนเสิร์ตวายที่ผ่านมานะครับก็ดีใจมากเพราะพี่หนุ่มมาดูด้วยนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วพี่หนุ่มไม่มาดูนะฮะล้อเล่นนะครับ
อันนี้คือแค้นฝังหุ่น
คืออันนี้คือรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของ Y Love You แล้ว พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็มี reset อีกนะครับ <laughs> ไม่ครับก็ตอนนี้เรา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 ผ่านไปได้แล้วสองวันเต็มที่เราซุ่มซ้อมมาทั้งหมด สอง เดือน ใช่ครับ ก็หนักมากๆ แต่ว่าออกมาได้ดีมากๆ เราพอใจ
ต้องบอกว่าเป็นรอบที่เป็นรอบที่อลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่ในสายตาเรามาก
ใช่ครับเป็นรอบ
ไม่เคยรู้สึกว่าเราต้องขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
ท้าทายที่สุด
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ใช่ท้าทายที่สุดหวาดเสียวที่สุดแล้วก็สนุกที่สุด
แหมว่าเสียวที่สุดสำหรับคุณหรือเปล่า
สำหรับผม
ซึ่งเราสองคนค่อนข้างหวาดเสียวจริงนะมีทั้งขึ้นพารา
ใช่ครับ คือเอาจริงเอาจริงพารามอเตอร์อ่ะโดยปกติถ้ามันแค่แค่ลอยไปอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ได้กลัวมาก แต่คือคุณเล่นมาวิ่งฟึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วแยกออกจากการวิ่งมา
อ่ะอันนั้นสลิงอันนั้นสลิง
เออ นั่นแหละสลิงนั่นแหละมันไม่ชอบ
สิ่งที่คุณกลัวความสูงขึ้นสลิง
ผมผมไม่ผมไม่กลัวความสูงเลยครับ ผมชอบมาก
เขาชอบมากอู้พี่หนุ่มอยากเล่าเลยตอนที่แบบซ้อมอยู่
ผม
แบบอยู่คนเดียวเลยลอยสลิงแบบ
เออ
บินแล้วฮัมฮัมเพลงอยู่คนเดียวฮัมเพลงไอ้นี่งงงงงง
หันหน้าไปคือแบบอย่างเงี้ยครับ
บอกไปสิว่านิ้วเป็นรอยอ่ะ
อ๋อใช่ผมเป็นคนที่ใส่แหวน
อืม
ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับทั้งตอนซ้อมแล้วก็ตอนจริง คือวันจริงเนี่ย
อืม
นิ้วผมอะเป็นเป็นรอยเลย เพราะว่าแบบ
โดนบีบ
เขาบีบแน่นแน่นมากแน่นจนแบบ
อิไม่ได้กลัวหรอกอิน
เหรอจริงป่ะให้พูดใหม่
ไม่กลัว
บีบแน่นจนแบบนิ้วเป็นรอยแหวนเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เข้าใจน้องได้ก็แบบคือเราก็มีความกลัวที่แบบไม่เหมือนกันอย่างของผมเนี่ยจะกลัวพวกแบบแมลงมากอะไรเงี้ยเราแล้วเราก็เข้าใจเวลาแบบมันกลัวจริงๆอ่ะมันมันรู้สึกยังไงเพราะงั้นแล้วครับเข้าใจไม่เป็นไร
อ่า อืม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจกันครับ
สิ่งคู่กับจิ้น
ครับ
ลุก
อ๋อ
<laughs>
ก็คงอันนี้ก็คงเป็นซีนนี่แหละงานเต้นรำเนี่ยคือพระจันทร์เต็มดวงเนาะที่ที่ที่แฟนๆชอบที่สุดนะครับ แต่ก็เป็นซีนที่ เฮ้ยทำไมผมโฟกัส
<laughs> โฟกัสยากใช่ไหม
ซีนซีนนั้นเป็นซีนที่สมาธิสมาธิผมน้อยมากครับสมาธิผมน้อยมากผมไปโฟกัสกับหลายๆอย่างแต่แต่ในรูปแบบของโชว์การลอยตัวขึ้นไปคู่กันหรือเพลงหรืออะไรเงี้ยมันทำให้แบบทุกคนจิ้นมากอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยนี่ ไม่แต่อันนี้ต้องชมเขานะถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าสมาธิผมโฟกัสยากมากแล้วออกมาได้ขนาดนี้
อืม
เอ้าทำไมทำได้งั้น
มันไม่ได้ออกมาดีนะเพราะว่าเพราะว่าป๊าป๊ามาม่าก็บอกว่าเนี่ยตัวเก่งมากตอนลอยขึ้นไป <laughs> อะไรเงี้ยตัวแข็งเป็นหินเลยอยู่ท่าเดียว
แหมมัน
มีสิงโตไล่ลำอยู่คนเดียวบิน
<laughs>
อะไรเงี้ย
เวอร์ไปเวอร์ไปมันก็ทำออกมาดีดีกว่าตอนซ้อมมาก
<laughs> ไม่แต่จริงๆแล้วซีนแต่ซีนที่ผมชอบมากที่สุดคือบทสุดท้าย
อืม
อ๋อ
ผมชอบบทสุดท้ายมากๆครับเพราะว่า คือเหมือนเราร้องสดแล้วมันมันเอ้ยไม่ใช่สิเหมือนเราร้องแต่ว่าเราเหมือนเปิด meet and greet เล็กๆของเราเองในการที่แบบเดินมาโยกคือเราหลุด blocking กันหมดเลยนะครับตอนแรกที่แม้แค่แค่อยากแบบเป็นการร้องด้วยกันอะไรเงี้ยผมเลยชอบซีนนี้ที่สุด
แล้วประเด็นคือ เป็นคือปกติแล้วร้องเพลงอื่นอะอย่าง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 เพลงที่แบบร้องหลายๆคนอะ
อืมอืมอืม
มันก็ยังมีเสียงเพื่อนช่วยต่อให้เราเพี้ยนต่อให้เราอะไรหรือว่ามีแฟนคลับช่วยแล้วยังมีท่าเต้นแบบว่า
อ่า อันนี้คือเราสองคน อืม
ดึงความสนใจให้คนอื่นอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบไม่มีท่าเต้นเลยเราก็ต้องมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม ใช่ ถ้า
แล้วเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยต่อให้ใส่
แล้วมันไม่ได้
in-ear อะไรเงี้ย
ใช่เกิดเกิดเกิดเหตุไม่ดีกับ
ตอนที่ก่อนหน้านั้นที่เราเต้นเพลงประตูอากาศแล้ว in-ear มันหลวม
ใช่ครับ ทั้งสองรอบเลยทั้งสองรอบเลยอินเดียใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ยากนิดนึงครับแต่เป็นซีนที่ผมชอบที่สุด
แต่เหมือนเราเต้นกันเคป๊อปเลยนะ
ไอ้ฮะ
หลายคนชมว่าเราเต้นเก่งเป็นเคป๊อปเลย
ผมมีอาจารย์ดีครับจริงๆไอเฟียสสอนมาครับ
เอ้ย
เฟียสเฟียสสอนเฟียสสอนเฟียสสอน
ก็รู้สึกว่า
สิงสิงสิงเองก็โอเค
ก็โอเคเอ้ยคนชมเยอะเหมือนกันคนชมคุณเรื่องการร้องเพลงเยอะมากในวันนั้นผมพูดจริง
เออคนชมเยอะ
<laughs> เอาจริงถ้าให้เลือกเพลงที่ผมชอบสุดอะอันดับถ้าถ้าตัดอ่าซีน
งานเต้นรำ
ซีนที่เราอ่างานเต้นรำออกไปอะผมชอบประตูอากาศ
อืม
เพราะผมมีความรู้สึกว่าผมมั่นใจ
อืม อ่าใช่ซ้อมหนักสิซ้อมอยู่นั่นแหละเพลงเนี้ย
<laughs> ใช่ใช่เป็นเป็นเพลงที่แบบ
คือคือคือเป็นเพลงที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่เอ่ออะไรใหม่ด้วยใช่ไหม
ไม่หนึ่งหนึ่งคือเขาเขาเขาเป็นเพลงเขาแล้วทุกคนคาดหวังแล้วเราเราเราก็อยากให้มันออกมาดีแล้วเราก็รู้ว่าแฟนคลับรอเพลงนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ย
เรียนอะไรใหม่ อยากให้สิงโตร้อง อืม เขาเลยอัดซ้อมอยู่นั่นน่ะเพลงเนี้ยซ้อมอยู่นั่นน่ะ
วนอยู่นั่นแหละ
ซ้อมเลยแบบแน่นกันมากมั่นใจสุดๆอะไรเงี้ยครับ อืม
กำลังจะมีงานแฟนมีตที่ต่างประเทศที่จีน
อ่าใช่เรามีเมืองเมืองเมืองอะไรนะ
ชิงเต๋า
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะว่าจะไปกินชินเต่าที่นู่นสักหน่อยเอาไม่ใช่
ฮะฮะ มัน
<laughs> ได้ได้ได้เราเล่นนะครับผมไปเมืองชินเต่าครับที่จีนครับมีนาคมนี้เก้าสิบครับ
เป็นไงฮะสำหรับการไปแฟนมีตครั้งนี้
เดี๋ยวต้อง
เอาโชว์จากเวทีนี้ไปให้เขาดูบ้างไหม
ใช่นั่นแหละครับคือเราอาจจะเลือกหยิบบางอย่างไป
หมายถึงว่าเราจะไปขึ้นสลิงที่นู่นอะไรเงี้ยนะ
ไม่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 ต้องเอารางไปนะฮะไม่ต้องเอารางไปเลยนะฮะ <laughs> อาจจะแค่แบบว่าเอาโชว์บางโชว์เล็กๆน้อยๆพอถ้าอยากเอางานเต้นรำไปเราจะไม่มีสลิงเราจะเป็นวิ่งแทนเราจะวิ่งแทนนะฮะ
<laughs> วิ่งแล้วแบบเหมือนกระโดดเหมือนบินอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ดีกว่าพี่ฝน
ก็ถ้าเกิดว่าถ้าถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมก็คงไปเจอกับแฟนคลับที่บางทีอาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้วหรือว่าบางคนเนี่ยอ่าเจอครั้งแรกอะไรเงี้ยครับผม
อืม ใช่หรือว่ามาเจอครั้งแรก อืมหรือว่ามาเจอครั้งสุดท้าย
เออไม่มีไม่มี
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค
ตอนนี้ YouTube matichon TV มีคนติดตามมากกว่าล้านคนแล้วนะคะ เพื่อไม่พลาดกับการติดตามรับชมข่าวสารในวงการบันเทิง และข่าวสีสัน ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะคะ